ใจที่ไม่โทษตัวเองจะค่อยๆฟื้น ใจของมนุษย์เกิดมาไม่พร้อมความอ่อนโยนต่อตนเองนัก ตั้งแต่เริ่มจำความได้ ใจก็ถูกสอนให้มองผลลัพธ์ก่อนมองสภาพ ถูกสอนให้ดูความสำเร็จก่อนดูความพยายาม ถูกสอนให้ชื่นชมเมื่อทำถูก และเงียบงันเมื่อทำพลาด ความเงียบงันนั้นค่อยๆกลายเป็นเสียงภายใน เสียงที่ไม่ได้ตะโกนแต่ดังยาว เสียงที่ไม่ได้หยาบคายแต่บาดลึก เสียงที่พูดกับตนเองว่า ไม่ควรพลาด ไม่ควรอ่อน ไม่ควรเหนื่อย และไม่ควรเป็นอย่างที่เป็นอยู่ในวันนี้ เมื่อใจเติบโตขึ้น เสียงนั้นก็เติบโตตาม มันเริ่มมีเหตุผล เริ่มมีหลักฐานจากอดีต เริ่มดึงเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ ทุกครั้งที่ปัจจุบันไม่เป็นดังหวัง ใจจึงไม่ได้อยู่กับความจริงตรงหน้า แต่อยู่กับคำตัดสินที่สะสมมาเนิ่นนาน และคำตัดสินนั้นมักลงเอยที่ตนเองเสมอ ธรรมกล่าวถึงทุกข์ว่าเป็นของควรรู้ ไม่ใช่ของควรผลัก แต่ใจที่โทษตนเองกลับทำตรงข้าม มันผลักความทุกข์ออกไปด้วยการตำหนิ หวังว่าการตำหนิจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น หวังว่าความเจ็บจากคำพูดภายในจะเป็นแรงผลักให้ลุกขึ้น แต่บ่อยครั้ง แรงผลักนั้นกลับทำให้ใจถอยหนี ถอยออกจากความรู้สึก ถอยออกจากการรับรู้ และถอยออกจากความเป็นจริงของชีวิต
มีคนจำนวนมากที่ภายนอกดูเข้มแข็ง แต่ในภายในเต็มไปด้วยรอยช้ำที่มองไม่เห็น รอยช้ำจากการบอกตัวเองซ้ำๆว่า ไม่เก่งพอ ไม่ดีพอ ไม่ควรผิดพลาด รอยช้ำเหล่านี้ไม่ส่งเสียงร้อง แต่ทำให้ใจอ่อนแรงโดยไม่รู้ตัวทำให้การตื่นขึ้นในแต่ละวันกลายเป็นภาระทำให้ความพยายามกลายเป็นสิ่งที่ต้องฝืน และทำให้ความหวังกลายเป็นสิ่งที่ไม่กล้าจับอีกต่อไป ในทางธรรม ไม่มีคำสอนใดกล่าวว่ามนุษย์ต้องแข็งแรงตลอดเวลา มีแต่คำสอนที่ชี้ให้เห็นความจริงของความเปลี่ยนแปลง ความเกิดขึ้นและดับไปของสภาพทั้งปวง แต่ใจที่โทษตนเองมักไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงนี้ มันต้องการความคงที่ ต้องการความถูก ต้องการความสมบูรณ์ และเมื่อชีวิตไม่เป็นเช่นนั้น ใจก็หันกลับมาลงโทษตนเอง แทนที่จะมองเห็นธรรมดาของโลก ความผิดพลาดจึงไม่ใช่เพียงเหตุการณ์หนึ่งในชีวิต แต่กลายเป็นตัวตน กลายเป็นเรื่องเล่าที่ใจหยิบมาใช้ซ้ำ กลายเป็นหลักฐานที่ใจใช้พิสูจน์ว่าตนเองไม่ดีพอ ทั้งที่ความจริงแล้ว ความผิดพลาดเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วผ่านไป เหมือนลมหายใจหนึ่งที่ไม่ได้หายใจเข้าได้เต็มเท่าครั้งก่อน
เมื่อใจไม่โทษตนเอง ความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นทันทีเหมือนการพลิกฝ่ามือ แต่มันเริ่มจากการหยุดเพิ่มน้ำหนักให้กับสิ่งที่หนักอยู่แล้ว เหมือนการวางของที่แบกมานานลงชั่วคราว แม้ยังไม่รู้จะเดินต่ออย่างไร แต่เพียงแค่วาง ใจก็เริ่มรู้สึกถึงพื้นที่ที่ไม่เคยมีมาก่อน พื้นที่นั้นไม่ได้เต็มไปด้วยความสุขในทันที แต่มันเต็มไปด้วยความไม่ถูกกดทับ เต็มไปด้วยความรู้สึกว่า ตนเองยังพอมีที่ยืนอยู่ในโลกใบนี้ โดยต้องพิสูจน์อะไรเพิ่มเติม และในพื้นที่เล็กๆ นั้นเอง เมล็ดของการฟื้นจึงเริ่มมีที่พักพิง ใจที่ไม่โทษตนเอง ไม่ได้หมายถึงใจที่ลืมอดีต แต่เป็นใจที่ไม่เอาอดีตมาทำร้ายปัจจุบัน ไม่เอาความพลาดเมื่อวานมาตัดสินคุณค่าของวันนี้ และไม่เอาความกลัวพรุ่งนี้มาบดบังลมหายใจในขณะนี้ ใจเช่นนี้เริ่มมองชีวิตตามความเป็นจริงมากขึ้น เห็นว่าทุกการเดินมีทั้งก้าวที่มั่นคง และก้าวที่สั่นไหว และทั้งสองก้าวต่างเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางเดียวกัน
เมื่อไม่โทษ ใจจะเริ่มฟัง ฟังความเหนื่อย ฟังความสับสน ฟังความไม่แน่ใจ โดยไม่รีบแก้ ไม่รีบผลัก และไม่รีบตัดสิน การฟังเช่นนี้ไม่ใช่การตามใจ แต่เป็นการยอมรับว่าชีวิตในขณะหนึ่งอาจยังไปไม่ไกล และการไปไม่ไกลก็ไม่ได้แปลว่าล้มเหลวธรรมไม่เคยเร่งให้ใครดีขึ้นเร็วกว่าเหตุปัจจัย ไม่เคยตำหนิผู้ที่ยังติดขัด และไม่เคยปฏิเสธผู้ที่ยังหลงทาง ใจที่ไม่โทษตนเองจึงเริ่มสอดคล้องกับธรรมโดยไม่ต้องพยายาม เพราะมันหยุดทำสิ่งที่ฝืนธรรมมากที่สุด นั่นคือการปฏิเสธความจริงของตนเอง
ใจที่แบกคำตัดสินของตนเอง ใจของมนุษย์เมื่อเริ่มรู้สึกนึกคิดได้ มักไม่ได้เริ่มต้นด้วยความเมตตาต่อตนเอง แต่เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้ว่าจะต้องเป็นอย่างไรจึงจะถูกยอมรับ จะต้องทำเช่นไรจึงจะไม่ถูกตำหนิ และจะต้องปิดบังส่วนใดของตนเองไว้เพื่อยังคงมีที่ยืนในสายตาของโลก ใจจึงค่อยๆซึมซับถ้อยคำที่ไม่ได้พูดออกมาตรงๆ แต่แฝงอยู่ในท่าที ความคาดหวังและความเงียบงัน จนกลายเป็นเสียงภายในที่คอยบอกว่า หากพลาดคือไม่ควร หากอ่อนแอคือไม่น่าภูมิใจ และหากล้มเหลวคือสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับชีวิตนี้ เมื่อการเวลาผ่านไป เสียงนั้นไม่ได้จางหาย แต่กลับชัดเจนยิ่งขึ้น เพราะใจเริ่มนำเหตุการณ์ในอดีตมาสนับสนุนคำตัดสินของตนเอง ความผิดพลาดเล็กน้อยถูกขยาย ความสำเร็จถูกมองข้าม และความพยายามถูกลดคุณค่า ใจจึงกลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยการตัดสินมากกว่าความเข้าใจ และเต็มไปด้วยการเปรียบเทียบมากกว่าการยอมรับ ชีวิตภายนอกอาจดำเนินไปตามปกติ แต่ภายในกลับเหนื่อยล้าอย่างเงียบงัน
ในธรรมมีการกล่าวถึงทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ควรรู้ตามความเป็นจริง ไม่ใช่สิ่งที่ควรถูกซ้ำเติม แต่ใจที่โทษตนเองมักเข้าใจผิด คิดว่าการตำหนิคือหนทางสู่การแก้ไข คิดว่าการกดดันคือหนทางสู่ความก้าวหน้า โดยไม่รู้ว่าการกระทำเช่นนั้นกำลังเพิ่มภาระให้กับใจที่หนักอยู่แล้ว ความทุกข์จากเหตุการณ์ภายนอกยังไม่ทันคลี่คลาย ใจก็สร้างทุกข์ชั้นใหม่ขึ้นมาด้วยคำพูดภายในที่ไม่อ่อนโยน เมื่อใจอยู่กับคำโทษเช่นนี้นานเข้า ความรู้สึกผิดจะกลายเป็นนิสัย ความกลัวจะกลายเป็นพื้นหลังของการใช้ชีวิต และความกล้าจะค่อยๆหดเล็กลง การตัดสินใจใดๆจึงเต็มไปด้วยความระแวง แม้แต่การพักก็ยังถูกมองเป็นความขี้เกียจ แม้แต่การหยุดก็ยังถูกมองเป็นความล้มเหลว ใจจึงไม่เคยได้พักจริงๆ แม้ร่างกายจะหยุดนิ่งก็ตาม ธรรมชาติของใจแท้จริงแล้วไม่ใช่สิ่งที่แข็งกระด้าง ใจมีความสามารถในการเรียนรู้ ปรับตัวและฟื้นคืน แต่การฟื้นนั้นต้องอาศัยพื้นที่ และพื้นที่นั้นจะไม่เกิดขึ้นเลย หากใจยังคงทำหน้าที่เป็นผู้กล่าวโทษตนเองอย่างไม่รู้จบ การตำหนิอาจทำให้รู้สึกว่ากำลังควบคุมชีวิตได้ แต่แท้จริงแล้วมันกำลังปิดทางออกของปัญญา เพราะปัญญาไม่อาจเกิดในใจที่ตึงเครียดและหวาดกลัวตลอดเวลา
เมื่อกล่าวถึงใจที่ไม่โทษตนเอง ไม่ได้หมายถึงใจที่ละเลยเหตุและผล ไม่ได้หมายถึงใจที่ปฏิเสธความรับผิดชอบ แต่หมายถึงใจที่มองตนเองตามความเป็นจริง เห็นว่าชีวิตในแต่ละวันถูกกำหนดด้วยเหตุปัจจัยมากมาย เห็นว่าความพลาดไม่ได้เกิดจากเจตนาร้ายเสมอไป และเห็นว่ามนุษย์ทุกคนต่างเรียนรู้ผ่านการลอง การผิด และการล้มซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใจเช่นนี้เริ่มเบาลงอย่างช้าๆ แม้ยังไม่รู้สึกดีขึ้น แต่ความหนักที่เคยทับถมเริ่มคลายตัว การหยุดโทษตนเองจึงไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่ฉับพลัน แต่เป็นการหยุดเพิ่มภาระให้กับใจ เป็นการยอมให้ความจริงของชีวิตได้ปรากฏ โดยไม่ถูกบิดเบือนด้วยอคติภายใน และในความเงียบสงบที่เริ่มก่อตัวนั่นเอง ใจจะค่อยๆเรียนรู้ว่า การไม่ทำร้ายตนเอง คือจุดเริ่มต้นของการฟื้น แม้การฟื้นนั้นจะยังไม่ชัดเจน แต่เส้นทางได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเงียบงัน
ใจที่ค่อยๆอ่อนลงเมื่อหยุดกล่าวโทษ เมื่อใจเริ่มหยุดการกล่าวโทษตนเอง สิ่งแรกที่ปรากฏไม่ใช่ความโล่งเบาอย่างที่คาด แต่เป็นความเงียบที่ไม่คุ้นเคย ความเงียบนั้นไม่ได้อบอุ่นในทันที หากแต่เปิดเผยความรู้สึกที่เคยถูกกลบไว้ ความเหนื่อย ความเสียใจ ความสับสน และความกลัวที่ไม่เคยได้รับการรับฟัง ใจที่เคยชินกับการกดทับ จึงรู้สึกเหมือนยืนอยู่ในที่ว่างเปล่า ไม่มีคำสั่ง ไม่มีคำตำหนิ และไม่มีเสียงเร่งเร้าให้ต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ความเงียบเช่นนี้ทำให้หลายคนหวาดหวั่น เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา ใจใช้คำโทษเป็นเครื่องยึดเกาะ ใช้การตำหนิเป็นหลักยืน เมื่อไม่มีสิ่งเหล่านั้น ใจจึงต้องเผชิญกับความจริงของตนเองโดยตรง และความจริงนั้นไม่ได้เรียบร้อย ไม่ได้สวยงาม และไม่ได้สอดคล้องกับภาพที่อยากให้เป็น ใจจึงเริ่มเห็นชัดว่า ที่ผ่านมาไม่ได้เข้มแข็งอย่างที่คิด แต่เป็นเพียงการฝืนอยู่กับความคาดหวังของตนเองอย่างเงียบงัน ในธรรม ความอ่อนแอไม่เคยถูกระบุว่าเป็นสิ่งผิด มีเพียงความไม่รู้ที่ทำให้เกิดทุกข์ แต่ใจของมนุษย์มักตีความความอ่อนแอว่าเป็นความล้มเหลว และรีบปิดบังมันด้วยความแข็งกระด้าง การหยุดโทษตนเองจึงเหมือนการเปิดประตูให้ความอ่อนแอได้หายใจ และเมื่อความอ่อนแอได้ปรากฏโดยไม่ถูกขับไล่ ใจก็เริ่มอ่อนลง ไม่ใช่อ่อนแอ แต่เป็นอ่อนโยน ความอ่อนโยนนี้ไม่ได้เกิดจากการปลอบใจด้วยถ้อยคำหวาน แต่เกิดจากการไม่ผลักไสสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ใจเริ่มยอมรับว่าความรู้สึกที่เป็นอยู่มีเหตุ มีที่มา และมีสิทธิ์ที่จะเกิด ใจเริ่มเห็นว่าการเจ็บไม่ได้ทำให้คุณค่าลดลง และการพักไม่ได้ทำให้ชีวิตหยุดนิ่ง เมื่อไม่มีการตัดสินซ้ำ ความรู้สึกต่างๆ จึงค่อยๆ เปลี่ยนรูป จากศัตรูเป็นสิ่งที่บอกเล่าความจริงของชีวิต เมื่อใจอ่อนลง ความเร่งรีบก็เริ่มจาง ความต้องการพิสูจน์ตัวเองเริ่มลด และการเปรียบเทียบเริ่มเงียบลง ใจไม่ได้ดีขึ้นในความหมายของความสุข แต่ดีขึ้นในความหมายของความจริง คือความจริงที่ว่า ชีวิตในช่วงหนึ่งอาจยังไม่พร้อม ไม่เข้มแข็ง และไม่แน่ใจ และสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ขัดกับธรรมดาของโลกแต่อย่างใด
ในสภาพเช่นนี้ ใจเริ่มรับรู้สิ่งเล็กน้อยที่เคยมองข้าม รับรู้ลมหายใจที่ไม่ต้องพยายาม รับรู้การเคลื่อนไหวของชีวิตที่ไม่ได้เร่งเร้า และรับรู้ว่า การมีอยู่โดยไม่ต้องตัดสิน ก็เป็นสภาพหนึ่งของความสงบ ความสงบนี้ไม่ใช่ความนิ่งสนิท แต่เป็นความไม่ถูกบีบคั้น เป็นความไม่ถูกไล่ล่าโดยคำโทษภายใน เมื่อการกล่าวโทษลดลง ใจเริ่มมีที่ว่างให้ปัญญาได้แทรกตัว ปัญญาไม่ได้มาในรูปของคำตอบที่ชัดเจน แต่มาในรูปของความเข้าใจที่กว้างขึ้น เข้าใจว่าความผิดพลาดไม่ได้ทำลายชีวิตทั้งหมด เข้าใจว่าหนึ่งวันที่ไม่ไหวไม่ได้ตัดสินทั้งเส้นทาง และเข้าใจว่ามนุษย์ไม่จำเป็นต้องยืนหยัดตลอดเวลาเพื่อจะมีคุณค่า ใจที่ค่อยๆอ่อนลงเช่นนี้ ยังไม่ได้ฟื้นเต็มที่ และยังไม่ได้หลุดพ้นจากความทุกข์ แต่ได้วางรากฐานสำคัญ คือการไม่เป็นศัตรูกับตนเอง เมื่อใจไม่ต้องต่อสู้กับตนเองตลอดเวลา พลังที่เคยสูญเสียไปกับการตำหนิ จะค่อยๆกลับคืน และการฟื้นจะเริ่มดำเนินไปอย่างเงียบงัน โดยไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องประกาศ และไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น
ใจที่เริ่มเห็นค่าของการไม่ฝืน เมื่อใจไม่ต้องใช้พลังไปกับการกล่าวโทษตนเองตลอดเวลา สิ่งที่เริ่มปรากฏคือความรู้สึกบางอย่างที่เคยถูกมองข้าม นั่นคือความล้าอันสะสม ความอ่อนแรงที่ไม่ได้เกิดจากความเกียจคร้าน แต่เกิดจากการฝืนอยู่กับความคาดหวังนานเกินไป ใจเริ่มเห็นว่า ที่ผ่านมาไม่ได้อ่อนแอเพราะไม่พยายาม หากแต่พยายามโดยไม่เคยได้รับอนุญาตให้หยุด พยายามโดยไม่เคยได้รับความเข้าใจ และพยายามโดยต้องแบกคำตัดสินของตนเองไปพร้อมกัน ในสภาพเช่นนี้ ใจเริ่มเรียนรู้คุณค่าของการไม่ฝืน ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการเห็นตามจริงว่า แรงที่มีในแต่ละวันไม่เท่ากัน ชีวิตบางช่วงมีพลังให้เดินไกล
บางช่วงมีพลังเพียงพอแค่ยืนอยู่กับที่ และบางช่วงมีพลังเพียงพอแค่ไม่ล้มลง การไม่ฝืน คือการยอมรับความแตกต่างนี้โดยไม่กล่าวโทษ ไม่เปรียบเทียบ และไม่ด่วนตัดสินว่าตนเองด้อยค่า
ธรรม ไม่ได้สอนให้ชีวิตต้องเดินเร็ว แต่สอนให้เห็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เดินได้หรือเดินไม่ได้ ใจที่ไม่โทษตนเองจึงเริ่มมองชีวิตด้วยสายตาที่ละเอียดขึ้น เห็นว่าความช้าบางครั้งเกิดจากความเหนื่อยที่ยังไม่ถูกฟัง เห็นว่าความลังเลบางครั้งเกิดจากแผลเก่าที่ยังไม่คลี่คลาย และเห็นว่าการหยุดบางครั้ง คือการป้องกันไม่ให้แตกหักมากไปกว่าเดิม เมื่อใจเริ่มให้ค่ากับการไม่ฝืน ความรู้สึกผิดที่เคยแทรกอยู่ในทุกการพัก จะค่อยๆจางลง การอยู่นิ่งโดยไม่รู้สึกว่ากำลังทำผิด เริ่มกลายเป็นประสบการณ์ใหม่ ใจเริ่มสัมผัสได้ว่า การไม่ก้าวในบางวัน ไม่ได้ทำให้เส้นทางหายไป และการไม่เร่งไม่ได้ทำให้ชีวิตล้มเหลว สิ่งที่เคยเป็นศัตรูอย่างความช้า ความนิ่ง และความไม่แน่ใจ เริ่มถูกมองในฐานะสัญญาณของร่างกายและใจ ที่กำลังขอพื้นที่ ในความเข้าใจเช่นนี้ ใจเริ่มลดการต่อสู้ภายใน การต่อต้านความจริงค่อยๆเบาลง และการยอมรับเริ่มมีที่ยืน ยอมรับว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องอยู่ในรูปแบบเดียวตลอดเวลา ยอมรับว่าความเข้มแข็งไม่ได้แสดงออกด้วยการฝืนเสมอไป และยอมรับว่าความอ่อนโยนต่อตนเอง ไม่ใช่การตามใจ แต่เป็นการเคารพเหตุปัจจัยที่กำลังเกิดขึ้น
เมื่อการฝืนลดลง ใจเริ่มรับรู้ความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยที่ไม่เคยสังเกต เช่น ความโล่งในอกที่ไม่ต้องพิสูจน์ ความผ่อนคลายในความคิดที่ไม่ต้องรีบหาคำตอบ และความสงบที่เกิดจากการอยู่กับสิ่งที่เป็น โดยไม่ต้องผลักให้เป็นอย่างอื่น ความสงบเช่นนี้ ไม่ได้ตัดขาดจากโลก แต่ทำให้การอยู่ในโลกเบาลง ธรรมชาติของใจเมื่อไม่ถูกบีบคั้น จะเริ่มปรับตัวเองอย่างเงียบงัน ปัญญาเริ่มทำงานโดยไม่ต้องถูกเรียก ความเข้าใจเริ่มก่อตัวจากประสบการณ์ตรง ไม่ใช่จากคำสั่งหรือกฎเกณฑ์ ใจเริ่มเห็นความสัมพันธ์ระหว่างความเหนื่อยกับการฝืน ระหว่างความทุกข์กับการไม่ยอมรับ และระหว่างการฝืนกับการหยุดทำร้ายตนเอง ในช่วงนี้ ใจยังไม่ได้แข็งแรง ยังไม่ได้มั่นคง และยังไม่ได้แน่ใจในเส้นทางทั้งหมด แต่มีบางสิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน คือใจไม่เร่งเร้า ไม่ข่มขู่ และไม่บังคับตนเองเหมือนเดิมอีกต่อไป และการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้เอง ที่กำลังเปิดทางให้การฟื้นดำเนินต่อไปอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องฝืน และไม่ต้องเร่งให้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนเวลาอันควร
ใจที่ค่อยๆฟื้นโดยไม่ต้องเร่ง เมื่อใจเริ่มฟังความจริงของตนเองได้โดยไม่กล่าวโทษ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความสว่างไสวหรือความเปลี่ยนแปลงฉับพลัน หากเป็นความรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องหนีจากสิ่งที่กำลังเป็นอยู่อีกต่อไป ใจที่เคยวิ่งหนีความผิดพลาด วิ่งหนีความรู้สึกไม่ดี และวิ่งหนีภาพของตนเองในวันที่ไม่เข้มแข็ง เริ่มหยุดยืนอยู่กับที่ และมองดูชีวิตตามที่มันเป็นจริง การหยุดเช่นนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตหยุดเคลื่อนไหว แต่ทำให้การเคลื่อนไหวไม่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ใจเริ่มรู้สึกว่า การมีอยู่ไม่จำเป็นต้องแลกด้วยการกดทับตนเอง ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ความคุ้มค่าในทุกลมหายใจ และไม่จำเป็นต้องแก้ไขตนเองตลอดเวลา เพื่อให้สมควรได้รับการยอมรับ ความเข้าใจนี้ค่อยๆซึมลึกลงไปโดยไม่ต้องใช้ความพยายาม ในธรรมมีความจริงข้อหนึ่งที่มักถูกมองข้าม คือสิ่งทั้งหลายย่อมเปลี่ยนแปลงได้เมื่อไม่ถูกขัดขวาง ใจที่ถูกตำหนิซ้ำแล้วซ้ำเล่าถูกขัดขวางไม่ให้ฟื้น แต่เมื่อการตำหนิหยุดลง แม้ยังไม่มีถ้อยคำปลอบโยนใดๆ ใจก็เริ่มเคลื่อนไหวไปในทิศทางของการเยียวยาอย่างเงียบงัน ความฟื้นนี้ไม่ได้วัดจากความสุข แต่จากความสามารถในการอยู่กับความเป็นจริงโดยไม่แตกสลาย เมื่อใจไม่เร่งให้ตนเองดีขึ้น ใจกลับเริ่มดีขึ้นโดยไม่รู้ตัว ไม่ดีในความหมายของความสำเร็จ แต่ดีในความหมายของความสมดุล ความสมดุลระหว่างการยอมรับกับการเปลี่ยนแปลง ระหว่างการพักกับการเดินต่อ และระหว่างความอ่อนโยนกับความรับผิดชอบ ใจเริ่มเห็นว่าทั้งสองด้านสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยไม่ต้องขัดแย้ง ความทรงจำเก่าๆยังคงปรากฏ ความพลาดพลั้งในอดีตยังคงถูกนึกถึง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือท่าทีของใจ ใจไม่ใช้ความทรงจำเหล่านั้นเป็นอาวุธทำร้ายตนเองอีกต่อไป แต่เริ่มมองมันเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทาง เป็นเหตุปัจจัยที่หล่อหลอมให้เกิดความเข้าใจที่ลึกขึ้น ความเจ็บในอดีตจึงค่อยๆคลายอำนาจลง ไม่ใช่เพราะถูกลืม แต่เพราะไม่ถูกต่อต้าน เมื่อใจไม่โทษตนเอง ความกลัวการผิดพลาดในอนาคตจะค่อยๆเบาลง การก้าวเดินเริ่มเป็นไปตามกำลังที่มีจริง ไม่ใช่กำลังที่อยากให้มี ใจเริ่มเลือกจังหวะที่สอดคล้องกับชีวิต มากกว่าจังหวะที่โลกคาดหวัง และในจังหวะนั้น ความสงบแบบไม่ปรุงแต่งเริ่มปรากฏขึ้นเป็นระยะ ความสงบที่ไม่ได้ตัดขาดจากความทุกข์ แต่ทำให้ความทุกข์ไม่ครอบงำทั้งหมดของใจ
ธรรมไม่ได้บอกว่าเส้นทางนี้จะราบเรียบ ใจที่ฟื้นแล้วอาจกลับมาอ่อนแรงอีกได้ อาจกลับมาสับสนและหลงทางได้อีก แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิม คือใจจะไม่รีบหันกลับมาทำร้ายตนเอง ใจจะไม่ใช้ความผิดพลาดเป็นข้อพิพาท และไม่ใช้ความอ่อนแอเป็นเหตุลงโทษตนเองอีกต่อไป การฟื้นเช่นนี้จึงไม่ใช่ปลายทาง แต่เป็นวิธีอยู่กับชีวิตอย่างไม่เพิ่มบาดแผล ใจที่ไม่โทษตนเอง ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์ ไม่จำเป็นต้องสงบตลอดเวลา และไม่จำเป็นต้องหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหมด เพียงแค่ไม่เป็นศัตรูกับตนเอง ใจก็ได้วางเงื่อนไขสำคัญที่สุดของการฟื้นไว้แล้ว และในความธรรมดาเช่นนี้เอง ชีวิตจะค่อยๆดำเนินไปด้วยน้ำหนักที่เบาลง แม้ยังมีวันที่ยาก แม้ยังมีวันที่ไม่ไหว แต่ใจจะรู้ว่า การไม่ซ้ำเติมตนเอง คือของขวัญที่ประเสริฐที่สุดที่สามารถมอบให้ชีวิตได้ในทุกช่วงเวลา